สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีรอบสอง
เออรับสองคลิปเนี้ยเราจะคุยกันเรื่องคนที่
<laughs>
ไปทำงานต่างประเทศแล้วก็แบบไปหนีแท็กอะไรเงี้ย
อืม
ต้องบอกอย่างนี้หลายคนละที่แบบชอบติดต่อมาหาเราไว้เกิลคือก่อนไปอะทุกคนจะบอกว่าแม่หนูดูคลิปแม่มาหนูไปดูนู่นนี่แม่กูก็บอกอยู่ว่าเออไปเนี่ยมึงแบบว่าคือมึงมึงอย่าไปทำงานต่างประเทศเลยเพราะว่าทุกคลิปอะเราจะสอนอยู่แล้วว่า
อืม
ไปแล้วมึงถ้าไม่ไหวจริงอย่าไปไม่เจ๋งอย่าไปเลยนะอะไรเงี้ยแต่ก็ดันไปกันและไปที่ไปไปกันน่ะทักมาหาเราเต็มเลยคือมันสร้างความเดือดร้อนให้กูจะบอกให้ ก็หมายความว่าบางคนน่ะแชทมาวิธีหนีหนียังไงแม่
ก็คือไปแล้วมาขอความช่วยเหลือให้เจ๊น่ะเป็นคนช่วยพาหนีให้หน่อย
ใช่ ใช่เออ
หาลู่ทางให้หน่อย
ค่ะ แบบติดต่อเราตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ย
สำนักงานที่ไหน เออ
ทำไมมึงไม่ไปติดต่อตำรวจวะเออเอางี้เราต้องบอกอย่างนี้เว้ยคือเมื่อสองสามวันมาเนี้ยมันมีน้องอยู่คนหนึ่งที่เขาไปทำงานต่างประเทศก็คือแบบไปเป็นเด็กแท็กนี่แหละใช้หนี้ประมาณแปดหมื่นบาทเป็นประเทศยอดฮิตอ่ะกูบอกแล้วกันนะว่าเป็นประเทศยอดฮิต
อืม
ทีเนี้ยน้องคนเนี้ยติดต่อเรามานานละ มันไม่ใช่น้องคนนี้คนเดียวนะเราพูดโดยรวมๆมันมีหลายคนที่เป็นลักษณะแบบเนี้ยทีนี้พอไปถึงประเทศเขาปุ๊บปรากฏว่าไปได้แค่สองสามวันเองนะ
อืม
อยู่ไม่ได้ทำงานไม่ได้เว้ยไปทำงานไม่ได้เสร็จปุ๊บนางก็เลยแบบคือไม่ได้งานนะไม่ได้งานนางก็ไม่อยากอยู่อายุเมืองไทยก็คือไม่มีแขกไม่ได้แขกก็เลยอยากไปต่างประเทศพอไปไม่ได้ก็จะกลับแล้วแล้วแล้วตลอดเวลาเนี่ยอีอีน้องคนนี้นะมันมันแท็กหาเราตลอดเลยน้องเกิ้ล
อืม อืม
พี่หนิงหนูมาถึงนี่แล้วนะตอนนี้หนูมาทำแท็กนะตอนนี้หนูอยากหนีหนูไม่อยากอยู่อย่างนี้แล้วหนูจะต้องทำยังไงขั้นขั้นแรกหนูต้องทำไงก่อนหนูควรจะไปหาตำรวจดีไหม
อืม
หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแบบโหกูปวดประสาทมากคือกูบอกหลายครั้งแล้วนะว่าอย่าไปเลยเมืองนอกอ่ะหรือถ้ามึงไปแล้วมึงก็ต้องไปใช้หนี้เขาจริงเปล่าวะเกิ้ม
อืม ก็ไปแล้ว มึงเต็มใจที่จะไปอ่ะ แล้วก็รู้ด้วยว่าก่อนไปอ่ะจะต้องไปใช้หนี้เขา
รู้ด้วย ไปทำอะไรเออ
เสร็จแล้วก็ไปทำงานไม่ได้ ใช้หนี้ไม่ได้แต่จะหนีทีเนี้ยไอ้เรื่องค่าใช้จ่ายเขาที่เขาออกไปให้ก่อนแล้วอะ
ใช่ เออใช่เขาลงทุนน่ะ
ที่จะต้องไปทำงานอ่ะเขาลงทุนเขาก็ลงทุนนะอันนี้พูดในฐานะของเด็กแท็กคนหนึ่งที่อ่ะที่จะไปแท็ก
เขาลงทุน ใช่ถูกต้องเขาเป็นแท็กอืมอืม
เออมันก็แบบ เฮ้ยก็เขาก็ลงทุนให้มึงไปก่อนแล้วว่าทำไมเขาออกหน้าให้ทุกอย่างแล้วพอมึงไปมึงไม่เต็มใจที่จะทำงานคืนเขาอันเนี้ยคือมึงผิด
อืม อืม อืม
เข้าใจบ้านในประเด็นเนี้ยคือมึงผิด แล้วก็ ในลักษณะที่ว่ามึงอยากจะกลับมาโดยที่จะให้เราช่วยเหลือเออให้เราช่วยเหลือให้องค์กรนู้นองค์กรนี้ช่วยเหลือสถานทูตช่วยเหลือ
จะไม่ใช้หนี้เขาเลยอ๋อให้เราช่วยเหลืออืม ใช่ใช่ อืม
มึงไปคนเดียวแล้วมึงทำคนอื่นเขาเดือดร้อนไปหมดเนี่ย
สร้างความเดือดร้อน
แล้วคิดดูว่าตัวเองอ่ะนะ
คืออะไรอืม มึงเป็นใครอ่ะมึงสำคัญแค่ไหน
แท็กมา ส่งข้อความมาหาพี่หนิงตลอด
อืม
ถ้ามึงโดนเขาจับได้
อืม ใช่
เขาสืบสาวราวเรื่องมาเจอว่ามึงคุยกับ
กูซวย
Eri
อืม
Eri เป็นคนในที่สว่าง ไม่ใช่คนมุมมืดแบบมึงนะ
อืม
หาตัวง่ายมากนะ
ใช่
เขาซวยนะ มึงต้องคิดดีๆนะ จะไปอะไรต้องทำให้แบบรัดกุมที่สุด ให้มีความคิดอย่าทำให้ตัวเองสบายคนเดียวแล้วคนอื่นเดือดร้อน
ใช่ ทำไมมึงไม่ไปหาตำรวจทำไมมึงไม่ไปหาองค์กรต่างๆมึงมาติดต่อหากูทำไมคือตัวเองอ่ะก็กลัวตำรวจจับแหละกลัวติดคุกก็เลยไม่ไปติดต่อใช่ป่ะ
อืม อืม อืม
แต่พวกมึงกำลังสร้างความเดือดร้อนให้กูกูบอกแล้วกูไม่อยากคุยกับใครเลยอีพวกที่แบบหนี
อืม
tax อ่ะสาเหตุที่มึงหนี tax อะไรหนึ่งไม่ได้งานแขกไม่หล่อแขกเป็นลักษณะงี้ไม่เป็นตามที่มึงต้องการแล้วมึงก็จะไปหนีเขาสมมุติมึงหนีไม่รอดเนี่ยมันยึดโทรศัพท์มึงปุ๊บมันจับได้มึงคุยกับกูกูซวยนะกูบอกให้
อืม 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 แล้วคิดดูนะพวกเนี้ยถ้าเขาไม่เจ๋งจริงอ่ะเขาไม่ขึ้นมาเป็นแม่แท็กนะคะฉันจะบอกให้ตาแจ้งไม่ใช่ไม่ใช่มาคิดว่าอุ๊ยอีเป๋ออีป่องที่ไหนมาพากูไปขายตัวไม่ใช่นะเขาต้องมีแบ็คอยู่นะเขาถึง
มาเฟียทั้งนั้นอืมเขาไม่ทำ ใช่ จริง มันไม่แน่จริงไม่พาไปหรอกใช่
ไอ้นี่ได้นะเอาเอามึงไปได้เด้อ
กูจะบอกเลยนะประกาศวันนี้เลยนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นแม่ถงแม่แท็กที่อะไรก็แล้วแต่นะถ้าเกิดว่าลูกแท็กมึงนะติดต่อมาหากูกูไม่รับผิดชอบกูก็ไม่คุยกูไม่แนะนำเพราะกูถือว่าในในคลิปกูสอนมาเยอะละบอกมาเยอะแล้วว่าอย่าไปอย่าไปว่าแม่แท็กเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้กูบอกนั่นคือหน้าที่ของกูกูจบละแต่พวกมึงไปเสร็จมึงหนีไม่ต้องมาถามกู
อืม อืม เอาตัวเองให้รอด
เออแล้วเราอ่ะไม่อยากคุยกับมันนะเว้ยเพื่อนพอเราไม่คุยกับมันนะหรือเราเราแบบกูรู้อยู่แล้วไอ้เหี้ยถ้าเกิดกูบอกเอ้ยมึงหนีนะมึงมาหาตำรวจนะมึงทำแบบนี้หนึ่งสองสามอีนั่นแม่งแม่แท็กจับได้ปุ๊บกูซวย
อืม อืม อืม
พอเราไม่คุยด้วยนี่ก็เหมือนกับกูไม่ให้ความร่วมมือกูใจดำ
อืม อืม
กูไปไปทำไมไม่ช่วยมันเออคือ
ก็สอนไปหมดแล้วก็บอกไปหมดแล้วแต่มันก็ยังดื้อรั้นที่จะไปกันจะต้องเอาไอ้โดนเอาโดนให้มันหนัก
กูไม่แน่ ให้แม่งโดนจริงอยากอยากให้ดูและกูจะบอกให้นะทุกคนที่ไปเมืองนอกเนี่ยที่ไปไป
<laughs>
tax หรือไปขายเนี่ยนะเวลามึงโดนจับหรือมึงหนี tax หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีคดีเนี่ยมึงกลับมาเมืองไทยเนี่ยพาสปอร์ตเนี่ยมึงจะทำไปประเทศไหนก็ไม่ได้แล้วนะ
อืม
คือเขาจะไม่ออกพาสปอร์ตเล่มใหม่เพราะอะไรไปอีนี่กลัวว่าเฮ้ยเขาจับหนูแล้วหนูทำพาสปอร์ตไม่ได้หนูก็ไปประเทศอื่นไม่ได้บอกใช่มึงไปไม่ได้แล้วทำไงอ้าวกูจะไปรู้มึงเหรอ
อืม อืม อืม
มันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนนะเว้ยเดี๋ยวเนี้ยกูเนี่ยจะทำพาสปอร์ตต่อพาสปอร์ตกูยังต้องไปหาคนการันตีเลย
ก่อนจะไปอ่ะตัดสินใจให้ดีคิดดูให้ดีคิดคิดต้องคิดเยอะๆไม่ใช่ตัดสินใจแค่ว่า
อืม
มึงร้อนเงินตรงหนึ่งหนึ่งหนึ่งจำนวนกะว่าไปขายตัวรอบหนึ่งจะเอามาใช้หนี้มึงต้องคิดดูให้ดีถ้าไปแล้วมึงกลับตัวไม่ได้แล้วนะบอกเลย
ใช่ นั่นคือ ใช่ถือหรือมึงอยากจะไปหาตำรวจ
กลับไปแล้วต้องยอมจำนนต้อง
หรือมึงไปหาตำรวจมึงก็ต้องยอมติดคุกเพราะว่าตำรวจเนี่ยเขาก็จับมึงพาสปอร์ตมึงไม่มีพาสปอร์ตไอ้พาสปอร์ตไม่มีเสร็จเขาทำพาสขาวให้มึงมึงก็ต้องติดคุกเงินค่าตั๋วเครื่องบินมึงไม่มีมึงก็ต้องติดไปเรื่อยจนกว่าจะมีคนส่งเงินค่าตั๋วเครื่องบินมาให้มึง
อืมอืม อืม อืม
ค่าวีซ่งวีซ่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะเอออันเนี้ยคือมึงต้องโดนแน่แต่บางคนจะแบบ แม่แม่หนูหนูจะไป ชวนหนูไป airport ดีไหมหนูซื้อตั๋วเครื่องบินตอนนี้ได้ไหมหนูมีพาสแล้วแต่หนูมีเงินค่าตั๋วเครื่องบินไม่พอหนูทำยังไงกูต้องมานั่งตอบปัญหามึงไปหาตำรวจเลยไปหาองค์กรอะไรก็ได้กูจะบอกให้นะมึงเข้าไปใน Google แล้วมึง search นะองค์กรหน่วยงานมูลนิธิต่างๆเนี่ย มึง search ไปเลยไม่ต้องไม่ต้องมาหากูนะทุกคนวันนี้กูบอกเลยนะ
แล้วกูบอกเลย
อืม
หน่วยงานต่างๆเขาก็ไม่ช่วยนะคะแม่บงแม่บุ๋มอะไรเขาไม่ช่วยมึงนะคะเพราะเขาบอกว่าแล้วมันไม่ใช่เรื่องของมึง
ใช่เขาเขาบอกเขาไม่อยาก เพราะว่าอีพวกเนี้ยรู้หมดแหละว่าไปทำอะไร
รู้หมดเขาก็บอกอยู่ว่าพวกมึงอะรู้ว่าไปทำอะไรแต่ก็บอกว่าโดนหลอกมึงไปหลอกเขาไม่ได้นะเขาเป็นถึงด็อกเตอร์นะคะ
เออ อืม
คือบอกให้ตาแจ้ง
กูไม่ใช่มูลนิธินะกูไม่ได้มีองค์กรอะไรมาค้ำประกันกูนะเวลา
รู้ไปด้วย เออ
เวลาพวกไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกมาเฟียมันเล่นงานมันเล่นกูกลับมาเมืองไทยเนี่ยกูชิบหายเลยนะ
อืม
แม้แต่ตัวมึงเถอะมึงมึงโดนจับมึงหนีเขาอ้าวมึงกลับมามึงโดนอีก
รอดจากนู่นมาได้อะกลับมาที่เนี่ย มึงก็ไม่เหลือ
บอกแล้วก่อนไปอะคิดให้คุ้มไม่คุ้มอย่าไป เออกูพูดแค่นี้แหละ
อืม แล้วตอนไปหูเก่งอาจารย์กูเห็นสยายปีกโอ้ยพ้อพอไปถึงนู่นนะ
เอ ยลงลงเฟซบุ๊ก
ปีกหักอีดอกกลับมาไม่ได้
ลง ลงเฟซลากกระเป๋าไปก่อนนะ
อืม
bye bye Thailand แล้วเจอกันใหม่อีกไปไม่ถึงอาทิตย์เอ้ยยังจะกลับได้ยังไงดีกูจะไปหาใครไปได้แค่อาทิตย์เดียวหลายคนเป็นอย่างนี้
แล้วก็แถมหนูแถมอีกเรื่องหนึ่งอีพวกที่เป็น เอช ไอ วี แล้วก็อยากจะไปแท็กนะ
อ่า อืมอืมอืม
ยานะถ้ามึงถ้าไปแถบ
อืม
อาหรับใช่ป่ะเอายาเข้าไปนี่
ไม่ได้เหรอ
ถ้าเจอตัวเจอเจอรู้เขารู้นะว่าแบบว่าเป็นปุ๊บนะ
อ๋อใช่ อืม
ประเทศพวกนี้เขาแอนตี้มากเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ถ้าเป็นแดนอาหรับในดินแดนอาหรับนะเขา
อืม
anti แล้วมึงพกยาไปเยอะขนาดนั้นนะหมายว่ามึงไปอยู่นานๆเป็นเดือนๆอย่างเงี้ย
อืม ใช่แล้ววีซ่าไปยังไงเขารู้เลยว่าไปทำอะไรถุงยงถุงยางไม่ต้องพกไปใครที่เป็น
เขารู้เลย อืม ใช่
เอช ไอ วี อยู่รักษาตัวที่บ้านนะคะไม่ต้องไปนะคะ
อยู่รักษาตัวที่บ้านเออ
เออสามสิบบาทก็รักษาได้มันไม่ได้ใช้เงินเยอะแยะ
บางคนเป็นแล้วก็ไปขายอีกนะเว้ยก็รู้ว่าเป็น
อยู่บ้าน ไปขายแล้วก็บางคนเต็มใจที่จะขาดยาเพราะว่าไปอยู่ต่างประเทศปุ๊บมันไม่มียาใช่ป่ะ
ก็ใช่ไง อืม
กูตัดสินใจเลย กูจะขาดยากูยอมขาดยาอยู่เว้ยอยู่สักปีหนึ่งไม่ได้นะมึงไปแพร่เชื้อนะถ้ามึงไม่ใส่ถุงยางมามึงไปแพร่เชื้อไปทำโอ้
ยอม เออ อืม อู้ตายละ อืม
แล้วก็สภาพมึงก็ทรุดโทรมกลับมาถ้ามีตุ่มมีอะไรมาไม่ต้องทักมาเหมือนกันนะ
อืม
นี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันนี่ก็หลายหลายเคสมากที่แบบแม่หนูแม่หนูจะไปยังไงหนูจะทำไงดีหนูต้องขาดยาเหรอถ้าหนูจะไปแท็กไปนู่นไปนี่ไปนั่นเว้ยไม่เอาไป
ไม่ไหวนะ ใช่ไหมนะเบื่อแล้วป่ะ เบื่อป่ะ อืม เมื่อ นี่เมื่อก่อนอีเกิลเนี่ยเขายังไม่มีเปิดในการเปิดแบบให้ให้คำเขาเรียกว่าอะไรวะ
อืมไม่ใช่ไม่ได้แบบ charity อะไรเยอะแยะไม่ใช่เออไม่ใช่แบบว่าให้คำปรึกษาอะไรเยอะแยะ
ยัง อ๋อ charity เออเมื่อก่อนเขายังไม่ได้เปิดให้คำปรึกษาเนี่ยเขาก็ไม่รู้สึกอะไรไงเขาเห็นกูตอบก็ดูตอบก็นี่ตอบตอนนี้เป็นไง
อืม กูเห็นว่าวันวันทำอะไรวันเล่น
อืม
เล่นจะพามันเล่นแต่โทรศัพท์ไม่วางโทรศัพท์ไว้อ๋อคอยตอบคำถามเวลาที่คนนู้นคนนี้ทักมาเดี๋ยวนี้อีเกิลจะตอบวันหนึ่งสามสิบสี่สิบคนแล้วต้องตอบไล่ตอบทุกคนทุกคนทุกคน
เออ เป็นไง อืม ใช่ ทุกคนเครียดนะเว้ย
แล้วทุกคนปัญหาเล็กปัญหาน้อยปัญหาใหญ่
มันเออ
Google มีไม่ search ค่ะ
เออ
ถามกูก่อนขอถามกูขอขอถามกูอีเกิลก่อนเออ
อืมเยอะไปนะ อืมมัน
บางทีก็แบบเฮ้ยเรื่องอันเนี้ยมันมีอยู่ใน Google มึง search ก่อนเลย
มึงตัดสิน ด้วยตัวเองก็ได้บางเรื่องอ่ะไม่ต้องมาถามพวกกูหรอกเอาตรงๆแล้วปัญหาพวกมึงทั้งนั้นเลยเนี่ยกูก็จะอืม
แล้วบางคนจี้ถามจี้เหมือนอีอีนางคนเนี้ย
อืมเออ
ถามแบบพอเราบอกแล้วไม่ วนคิดถามซ้ำถามซ้ำถามไปเรื่อยถามไปเรื่อย
เออ ใช่ มึงเป็นอะไรก่อน มึงเป็นอะไรกันมึงไม่เกรงใจเวลาพวกกูเลยเหรอกูแปลกใจมากเลยแล้วบางคนนะเรื่อง จิ๊ดจิ๊ดจำไว้นะไม่ต้องติดต่อมาหากูเลยนะเรื่องมึงจะไปหนีแท็กหนีอะไรกูไม่รู้นะไปจัดการเอาเองโอเคนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ